สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแนนค่ะ ในบูรณาการทักษะการคิดคณิตศาสตร์หรือวิชา Enrichment ของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เนื้อหาที่คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องเครื่องหมายบวกคูณในตารางร้อยค่ะ เด็กๆ คงคุ้นเคยกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าตารางร้อยที่เราจะเรียนกันวันนี้ แตกต่างจากที่เคยเรียนกันมาแล้วอย่างไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ
ตารางร้อยจะประกอบไปด้วยจำนวนตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย เมื่อเรานับจำนวนไปทางขวามือ จะมีค่าเพิ่มขึ้นครั้งละ หนึ่ง เสมอ เช่น เริ่มนับจำนวนที่เลขหนึ่ง แล้วนับจำนวนไปทางขวามือจะได้เท่ากับ สอง และเมื่อเริ่มนับจำนวนที่เลขสอง แล้วนับจำนวนไปทางขวามือ จะได้เท่ากับ สาม และเมื่อเริ่มนับจำนวนที่เลขสาม แล้วนับจำนวนไปทางขวามือจะได้เท่ากับ สี่ เรามาดูการนับจำนวนลงด้านล่างกันบ้างนะคะ เมื่อเรานับจำนวนไปทางด้านล่าง จะมีค่าเพิ่มขึ้นครั้งละ สิบ เสมอ เช่น เริ่มนับจำนวนที่เลขหนึ่ง แล้วนับจำนวนไปทางด้านล่างจะได้เท่ากับ สิบเอ็ด เมื่อเริ่มนับจำนวนที่เลข สิบเอ็ด แล้วนับจำนวนไปทางด้านล่างจะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด และเมื่อเริ่มนับจำนวนที่เลข ยี่สิบเอ็ด แล้วนับจำนวนไปทางด้านล่างจะได้เท่ากับ สามสิบเอ็ด ต่อไปเรามาดูการนับลงด้านล่างขวากันบ้างนะคะ เมื่อเรานับจำนวนไปทางด้านล่างขวา จะมีค่าเพิ่มขึ้นครั้งละ สิบเอ็ด เสมอ เช่น เริ่มนับจำนวนที่เลขหนึ่ง แล้วนับจำนวนไปทางด้านล่างขวาจะได้เท่ากับ สิบสอง เมื่อเริ่มนับจำนวนที่เลขสอง แล้วนับจำนวนไปทางด้านล่างขวาจะได้เท่ากับ สิบสาม และเมื่อเริ่มนับจำนวนที่เลขสาม แล้วนับจำนวนไปทางด้านล่างขวา จะได้เท่ากับ สิบสี่ ต่อไปเราจะมารู้จักตาราง สองคูณสอง ในตารางร้อยกันนะคะ ตาราง สองคูณสอง จะมีลักษณะดังนี้ เราไปดูกันนะคะ ว่าตาราง สองคูณสอง แฝงอยู่ตรงไหนบ้าง
เห็นไหมคะว่ามีตารางสองคูณสองแฝงอยู่มากมายเลยค่ะ
ถ้าครูเลือกตารางสองคูณสองที่มีจำนวน สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ แล้วเขียนวงล้อมจำนวนในแนวทแยงมุมสองแถวเป็นเครื่องหมายคูณ หลังจากนั้นนำจำนวนทั้งสองที่อยู่ในแนวเส้นทแยงมุมมาบวกกัน แถวแรก สิบสาม บวก ยี่สิบสี่ และแถวที่สองคือ สิบสี่ บวก ยี่สิบสาม สิบสาม บวก ยี่สิบสี่ ได้เท่ากับ สามสิบเจ็ด และ สิบสี่ บวก ยี่สิบสาม ได้เท่ากับ สามสิบเจ็ด สังเกตดูว่าผลลัพธ์จะได้เท่ากันค่ะ แสดงว่า สิบสาม บวก สิบสี่ บวก ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบสี่ จะได้เท่ากับ สามสิบเจ็ด คูณ สอง ผลลัพธ์ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ผลลัพธ์ของตาราง สองคูณสอง เท่ากับ ห้าสิบแปด จงหาว่าจำนวนที่อยู่ในตาราง สองคูณสอง ได้แก่จำนวนใดบ้าง จากผลลัพธ์ของตารางเท่ากับ ห้าสิบแปด ซึ่งเกิดจากการบวกของแนวเส้นทแยงมุมสองแถว จะได้ว่าเส้นทแยงมุมหนึ่งแถวเท่ากับ ห้าสิบแปด หารด้วยสอง ผลลัพธ์ได้เท่ากับ ยี่สิบเก้า เรามาดูที่หลักหน่วยก่อนนะคะ จำนวนที่เรียงกันบวกกันได้ เก้า คือ สี่ บวก ห้า ซึ่งอยู่ในโซนสีฟ้า และ เก้า บวก ศูนย์ ซึ่งอยู่ในโซนสีเหลืองค่ะ ต่อไปมาดูที่หลักสิบค่ะ จำนวนที่บวกกันได้ สอง คือ ศูนย์ บวก สอง และ หนึ่ง บวก หนึ่ง ซึ่งอยู่ในโซนสีชมพูค่ะ จะเห็นว่าจำนวนที่มีสีซ้ำกันคือ สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ถ้าเราเลือกจำนวนที่อยู่ในตาราง สองคูณสอง นี้ จะได้ สิบสี่ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ สามสิบเก้า และ สิบห้า บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับ สามสิบเก้า ซึ่งคำตอบได้ไม่เท่ากับ ยี่สิบเก้า จำนวนที่มีสีซ้ำกันในตารางถัดไปคือ สิบ สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเก้า ถ้าเราเลือกตาราง สองคูณสอง ที่มีจำนวน สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ จะเป็นไปไม่ได้ เพราะหลักสิบของเราจะต้องเป็น หนึ่ง กับ สอง เท่านั้น ถ้าเราเลือกตาราง สองคูณสอง ที่มีจำนวน เก้า สิบ สิบเก้า และ ยี่สิบ จึงเป็นไปได้ เพราะหลักสิบของเราคือ หนึ่ง กับ สอง และหลักหน่วยของเราคือ เก้า กับ ศูนย์ จะได้ เก้า บวก ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบเก้า และ สิบ บวก สิบเก้า เท่ากับ ยี่สิบเก้า ดังนั้นจำนวนในตาราง สองคูณสอง ได้แก่ เก้า สิบ สิบเก้า และ ยี่สิบ
เด็กๆ คะ ในตารางร้อยนะคะ เราจะมีตาราง สองคูณสอง แฝงอยู่มากมายเลยค่ะ ถ้าครูให้ A B C D เป็นจำนวนที่อยู่ในตารางดังนี้ เมื่อเขียนวงล้อมจำนวนในแนวทแยงมุมสองแถว เป็นเครื่องหมายคูณ เราจะได้ว่า A บวก D เท่ากับ B บวก C เสมอค่ะ
มาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ จากตารางร้อยนะคะ ครูจะวงล้อมจำนวนในแนวทแยงมุมเป็นเครื่องหมายคูณดังนี้ค่ะ จะได้ตาราง สองคูณสอง นะคะ ซึ่งมีจำนวนดังนี้ค่ะ สอง สาม สิบสอง และ สิบสาม A คือ สอง D คือ สิบสาม จะได้ A บวก D นั่นก็คือ สอง บวก สิบสาม B คือ สาม C คือ สิบสอง จะได้ B บวก C นั่นก็คือ สาม บวก สิบสอง ตรวจสอบคำตอบนะคะ สอง บวก สิบสาม ได้เท่ากับ สิบห้า สาม บวก สิบสอง ได้เท่ากับ สิบห้า ตัวอย่างต่อไปนะคะ ครูจะวงล้อมจำนวนในแนวทแยงมุมเป็นเครื่องหมายคูณดังนี้ค่ะ จะได้ตาราง สองคูณสอง ซึ่งมีจำนวนดังนี้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก และ สามสิบเจ็ด A คือ ยี่สิบหก D คือ สามสิบเจ็ด จะได้ A บวก D นั่นก็คือ ยี่สิบหก บวก สามสิบเจ็ด B คือ ยี่สิบเจ็ด C คือ สามสิบหก จะได้ B บวก C นั่นก็คือ ยี่สิบเจ็ด บวก สามสิบหก ตรวจสอบคำตอบนะคะ ยี่สิบหก บวก สามสิบเจ็ด ได้เท่ากับ หกสิบสาม และ ยี่สิบเจ็ด บวก สามสิบหก ได้เท่ากับ หกสิบสาม ตัวอย่างต่อไปนะคะ จากตารางร้อย ครูจะวงล้อมจำนวนในแนวทแยงมุมเป็นเครื่องหมายคูณดังนี้ค่ะ จะได้ตารางสองคูณสองซึ่งมีจำนวนดังนี้ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ A คือ สิบเก้า D คือ สามสิบ จะได้ A บวก D นั่นก็คือ สิบเก้า บวก สามสิบ B คือ ยี่สิบ C คือ ยี่สิบเก้า จะได้ B บวก C นั่นก็คือ ยี่สิบ บวก ยี่สิบเก้า ตรวจสอบคำตอบ สิบเก้า บวก สามสิบ ได้เท่ากับ สี่สิบเก้า และ ยี่สิบ บวก ยี่สิบเก้า ได้เท่ากับ สี่สิบเก้า สังเกตจากตารางของเรานะคะ A คือ สิบเก้า B คือ ยี่สิบ ยี่สิบ เกิดจาก สิบเก้า บวก หนึ่ง C คือ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เกิดจาก สิบเก้า บวก สิบ D คือ สามสิบ สามสิบ เกิดจาก สิบเก้า บวก สิบเอ็ด จากตารางเมื่อสักครู่นี้ครูจะขอนำมาเขียนใหม่ดังนี้นะคะ จากตาราง สองคูณสอง มี A B C D A คือ สิบเก้า เมื่อนับจำนวนไปทางขวามือ จะบวกเพิ่มขึ้นครั้งละ หนึ่ง จะได้ สิบเก้า บวก หนึ่ง เมื่อนับจำนวนไปทางด้านล่าง จะบวกเพิ่มขึ้นครั้งละ สิบ จะได้ สิบเก้า บวก สิบ เมื่อนับจำนวนไปทางด้านล่างขวา จะบวกเพิ่มขึ้นครั้งละ สิบเอ็ด จะได้ สิบเก้า บวก สิบเอ็ด จะเขียนใหม่ได้เป็นช่องแรกคือ A ช่องถัดไปทางด้านขวามือคือ A บวก หนึ่ง แสดงว่า B เท่ากับ A บวก หนึ่ง ช่องถัดไปทางด้านล่างคือ A บวก สิบ แสดงว่า C เท่ากับ A บวก สิบ ช่องถัดไปทางด้านล่างขวาคือ A บวก สิบเอ็ด แสดงว่า D เท่ากับ A บวก สิบเอ็ด
จากตารางเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะสามารถสรุปการหาผลบวกได้ดังนี้ค่ะ จะได้ A บวก D เท่ากับ A บวก A บวก สิบเอ็ด เด็กๆจะสังเกตดูนะคะว่า D ของเราก็คือ A บวก สิบเอ็ด และ B บวก C เท่ากับ A บวก หนึ่ง บวก A บวก สิบ สังเกตดูนะคะว่า B ของเราคือ A บวก หนึ่ง และ C คือ A บวก สิบ ค่ะ
ตัวอย่างต่อไปค่ะ จากตารางร้อยนะคะ ครูจะวงล้อมจำนวนในแนวทแยงมุมเป็นเครื่องหมายคูณดังนี้ค่ะ เราจะได้ตารางสองคูณสองซึ่งมีจำนวนดังนี้ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ห้าสิบเอ็ด และ ห้าสิบสอง จำนวนแรกของเราคือ สี่สิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูว่าจำนวนทางด้านขวามือจะบวกเพิ่มขึ้นหนึ่งเสมอ จะได้ สี่สิบเอ็ด บวกหนึ่ง จำนวนทางด้านล่างจะบวกเพิ่มขึ้นสิบเสมอ จะได้ สี่สิบเอ็ด บวกสิบ และจำนวนทางด้านล่างขวาจะบวกเพิ่มขึ้นสิบเอ็ดเสมอ จะได้ สี่สิบเอ็ด บวกสิบเอ็ด ต่อไปนะคะเรามาดู A ของเราคือ สี่สิบเอ็ด และ D ของเราคือ สี่สิบเอ็ด บวกสิบเอ็ด จะได้ A บวก D เท่ากับ A บวก A บวกสิบเอ็ด D ก็คือ A บวกสิบเอ็ด ค่ะ A ของเราคือ สี่สิบเอ็ด นะคะ จะได้ สี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบเอ็ด บวกสิบเอ็ด ผลลัพธ์ได้เท่ากับ เก้าสิบสาม ต่อไป B คือ สี่สิบเอ็ด บวกหนึ่ง และ C คือ สี่สิบเอ็ด บวกสิบ จะได้ B บวก C เท่ากับ A บวกหนึ่ง บวก A บวกสิบ B คือ A บวกหนึ่ง และ C คือ A บวกสิบ A คือ สี่สิบเอ็ด นะคะ จะได้ สี่สิบเอ็ด บวกหนึ่ง บวก สี่สิบเอ็ด บวกสิบ ผลลัพธ์ได้เท่ากับ เก้าสิบสาม ค่ะ ต่อไปเราลองมาทายกันดูนะคะ หาค่าของ B C และ D จากตารางสองคูณสอง ซึ่งมีจำนวนดังนี้ค่ะ ห้าสิบหก B C และ D เนื่องจาก B เท่ากับ A บวกหนึ่ง เด็กๆยังจำกันได้นะคะ จำนวนทางขวามือเพิ่มขึ้นหนึ่งค่ะ และ A เท่ากับ ห้าสิบหก จะได้ B เท่ากับ ห้าสิบหก บวกหนึ่ง ผลลัพธ์ได้เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด เนื่องจาก C เท่ากับ A บวกสิบ ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ จำนวนด้านล่างเพิ่มขึ้นสิบ และ A เท่ากับ ห้าสิบหก จะได้ C เท่ากับ ห้าสิบหก บวกสิบ ผลลัพธ์ได้เท่ากับ หกสิบหก และเนื่องจาก D เท่ากับ A บวกสิบเอ็ด เด็กๆอย่าลืมนะคะ จำนวนด้านล่างขวาเพิ่มขึ้น สิบเอ็ด และ A เท่ากับ ห้าสิบหก จะได้ D เท่ากับ ห้าสิบหก บวกสิบเอ็ด ผลลัพธ์ได้เท่ากับ หกสิบเจ็ด ดังนั้น B เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด C เท่ากับ หกสิบหก และ D เท่ากับ หกสิบเเจ็ด ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างถัดไปเลยนะคะ ลองมาทายกันดูนะคะ C บวก D เท่ากับ B บวก C หาค่าของ A บวก D เท่ากับ B บวก C เนื่องจาก A บวก D เท่ากับ A บวก A บวก สิบเอ็ด D ของเราก็คือ A บวก สิบเอ็ด ค่ะ และ A มีค่าเท่ากับ สี่ จะได้ A บวก D เท่ากับ สี่ บวก สี่ บวก สิบเอ็ด D ของเราก็คือ สี่ บวก สิบเอ็ด นะคะ สี่ บวก สิบเอ็ด ได้ สิบห้า สิบห้า บวก สี่ ได้เท่ากับ สิบเก้า และเนื่องจาก B บวก C เท่ากับ A บวก หนึ่ง บวก A บวก สิบ B ก็คือ A บวก หนึ่ง และ C ก็คือ A บวก สิบ A มีค่าเท่ากับ สี่ จะได้ B บวก C เท่ากับ สี่ บวก หนึ่ง บวก สี่ บวก สิบ B ก็คือ สี่ บวก หนึ่ง และ C ก็คือ สี่ บวก สิบ สี่ บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ ห้า สี่ บวก สิบ ได้เท่ากับ สิบสี่ ห้า บวก สิบสี่ ได้เท่ากับ สิบเก้า แสดงว่า สี่ บวก สิบห้า เท่ากับ ห้า บวก สิบสี่ ตรวจสอบคำตอบนะคะ สี่ บวก สิบห้า ได้เท่ากับ สิบเก้า และ ห้า บวก สิบสี่ ได้เท่ากับ สิบเก้า ดังนั้น A บวก D เท่ากับ B บวก C จะมีค่าเท่ากับ สิบเก้า ค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ สิบห้า บวก D เท่ากับ B บวก C หาค่าของ A บวก D เท่ากับ B บวก C เนื่องจาก A บวก D เท่ากับ A บวก A บวก สิบเอ็ด D คือ A บวก สิบเอ็ด นะคะ และ A มีค่าเท่ากับ สิบห้า จะได้ A บวก D เท่ากับ สิบห้า บวก สิบห้า บวก สิบเอ็ด D ก็คือ สิบห้า บวก สิบเอ็ด จะได้เท่ากับ ยี่สิบหก สิบห้า บวก ยี่สิบหก ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สี่สิบเอ็ด และเนื่องจาก B บวก C เท่ากับ A บวก หนึ่ง บวก A บวก สิบ B คือ A บวก หนึ่ง และ C คือ A บวก สิบ A ของเรามีค่าเท่ากับ สิบห้า จะได้ B บวก C เท่ากับ สิบห้า บวก หนึ่ง บวก สิบห้า บวก สิบ B คือ สิบห้า บวก หนึ่ง และ C คือ สิบห้า บวก สิบ สิบห้า บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ สิบหก สิบห้า บวก สิบ ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า สิบหก บวก ยี่สิบห้า ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สี่สิบเอ็ด
แสดงว่า สิบห้า บวก ยี่สิบหก เท่ากับ สิบหก บวก ยี่สิบห้า มาตรวจสอบคำตอบนะคะ สิบห้า บวก ยี่สิบหก ได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ด และ สิบหก บวก ยี่สิบห้า ได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ซึ่งได้คำตอบเท่ากันนะคะ ดังนั้น A บวก D เท่ากับ B บวก C เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ค่ะ เรามาสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนกันไปวันนี้ค่ะ ในตารางร้อยจะมีตารางสองคูณสองแฝงอยู่มากมาย เมื่อเขียนวงล้อมจำนวนในแนวทแยงมุมสองแถวเป็นเครื่องหมายคูณดังนี้ จะได้ว่า A บวก D เท่ากับ B บวก C เสมอ แล้วอย่าลืมนะคะ จำนวนทางขวามือเพิ่มขึ้นหนึ่งเสมอค่ะ จำนวนทางด้านล่างเพิ่มขึ้นสิบเสมอ และจำนวนทางด้านล่างขวาเพิ่มขึ้นสิบเอ็ดเสมอค่ะ
การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำใบกิจกรรมเรื่อง เครื่องหมายบวกคูณในตารางร้อยค่ะ ในกรณีที่ไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมได้ ให้เขียนเฉพาะคำตอบใส่กระดาษ เอ สี่ ถ่ายรูปส่งในบทเรียนออนไลน์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับตารางร้อยในวันนี้คงพอทำกันได้นะคะ คำคมสำหรับวันนี้ค่ะ การที่เราลงมือทำสิ่งใดนั้นแล้วทำผิดยังดีกว่าการที่เราไม่เคยลงมือทำอะไรเลยค่ะ เพราะการที่เราไม่เคยลงมือทำอะไรนั้น เราก็จะไม่รู้ค่ะว่าสิ่งนั้นถูกหรือผิด ฝากไว้ให้คิดนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ หากใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากใบสรุปความรู้ค่ะ ครูรอการบ้านเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ